ในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยตัวที่จะมากระทบแล้วก็ทำให้ระบบเลือดระบบน้ำเหลืองมันต้องทำงานนะต้องมีปฏิกิริยาทำงานตอบสนองเนี่ย ก็จะเกิดจาก การมีพิษ เข้ามาร่างกาย พิษนั้นเนี่ยมาทำให้ระบบเลือดน้ำเหลืองผิดปกติแล้วก็ส่งผลให้เกิดโรคต่างๆที่เกิดจากพิษมากระทำเรียกว่าไข้พิษไข้กาฬต่างๆ สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์การแพทย์แผนไทย สมุนไพรกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐ คลิป หลายๆคลิปที่ผ่านมาก็มีทั้ง โรคที่ ว่ากันด้วยเรื่องทางการแพทย์แผนไทยแล้วก็อธิบาย ประกอบกับทางการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับอย่างคลิปที่โรคหลังวันลอยกระทงนะโรคในฤดูหนาว ช่วงนี้ก็ เรียกว่าเข้าสู่ฤดูหนาวทั้งทาง จันทรคติและทางสุริยคตินะครับก็เข้าอย่างชัดเจนแต่ก็ยังมีฝนตกนะฮะอย่างที่ ทำงานผมที่ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือที่พักแถวนนทบุรีเนี่ยนะครับก็มีฝนตกมา 2-3 วันแล้วมีฝนตกค่อนข้างเยอะถึงกับน้ำขังเลยเหมือนกันนะนี่ก็เป็นหน้าหนาวที่มีฝนตกนะครับ ในทางการแพทย์แผนไทยก็การเปลี่ยนฤดู เป็นฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวก็เริ่มต้นฤดูก็ว่ากันไปที่แรม1ค่ำเดือน4ไปจนถึงขึ้น15ค่ำเดือน8นะครับนี่ก็เป็นฤดูร้อน พอแรม15ค่ำเดือน8ไปจนถึงขึ้น15ค่ำเดือน12ก็คืนวันลอยกระทงอ่ะ ก็ถือว่าเปลี่ยน จากฤดูฝนนะฮะสิ้นสุดณคืนวันลอยกระทง เข้าสู่ฤดูหนาวในวันแรม1ค่ำเดือน12นะไปจนถึงขึ้น15ค่ำเดือน4ก็วนเวียนกันไปอย่างเงี้ยฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวหรือเป็นขิมหันตฤดูวสันตฤดูเหมันตฤดูนะครับฤดูร้อนก็กระทบธาตุไฟ มากที่สุดมีโอกาสจะเป็นจากธาตุไฟมากที่สุดพอเป็นฤดูฝนเนี่ย แทนที่จะกระทบธาตุน้ำไม่ใช่นะครับ ฝนเนี่ยซึ่งเป็นน้ำหรือ มีคุณสมบัติเหมือนธาตุน้ำเนี่ยจะไปกระทบกับธาตุลมแทนซึ่งธาตุลมเนี่ยธาตุลมกับธาตุไฟเนี่ย มันจะเป็นมิตรธาตุกันนะถ้าธาตุลมเยอะธาตุไฟเยอะถ้าธาตุไฟเยอะธาตุลมก็เยอะถ้ากลับกันธาตุไฟน้อยธาตุลมก็น้อยธาตุลมน้อยธาตุไฟก็น้อยเป็นอย่างนี้แล้วก็ธาตุไฟกับธาตุน้ำเนี่ย มันเป็นอริกันถ้าเมื่อไหร่ธาตุไฟเยอะธาตุน้ำจะน้อย ถ้าธาตุไฟน้อยธาตุน้ำจะเยอะ พอเป็นหน้าฝนเนี่ยมันน้ำเยอะเป็นน้ำฝนเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ ธาตุไฟน้อยมันก็ไปกระทบธาตุลมเพราะนั้นก็เลยถือว่า ในหน้าฝนเนี่ยธาตุลมก็จะถูกกระทบได้ง่ายพอเป็นหน้าหนาวปุ๊บเนี่ย หน้าหนาวเนี่ยนะน้ำฝนไม่เยอะ แต่ก็ยังมีน้ำค้างอยู่นะครับก็พอมีอยู่บ้างเนี่ยนะแล้วก็มีลมหนาวพัดมา เพราะฉะนั้นตัวเสริม ที่จะไปกระทบเนี่ยก็จะทำให้ ธาตุน้ำนะฮะธาตุน้ำก็จะถูกกระทบและทำให้เกิดความเจ็บป่วยได้ง่ายโดยเฉพาะ เสมหังหรือที่เราเรียกกันว่าเสลดหรือเสมหะในภาษาบ้านเราเนี่ยนะเสมหังคือธาตุน้ำตัวหนึ่ง แล้วก็โลหิตตังก็เป็นธาตุน้ำอีกหนึ่งก็คือเลือดนะครับดังนั้นเนี่ยความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับธาตุน้ำ โดยเฉพาะเรื่องของเสมหะ นะเสมหะที่อยู่ในคอนะซึ่งเขาเรียกว่าธาตุน้ำว่าเสมหัง แล้วก็ตัวเลือดคือโลหิตตังนะซึ่งมันกระทบเลือดกระทบเลือดก็กระทบกับน้ำเหลืองโดยอัตโนมัตินั่นก็คือจะเกิด โรคที่มันทำให้กระทบกับ ระบบเลือดระบบน้ำเหลืองเปลี่ยนแปลงได้ง่ายแล้วก็ไปส่งผลกระทบทำให้เกิดมีภาวะมีไอมีเสมหะได้ง่ายซึ่งระบบที่จะเป็นแบบนี้ได้ก็มักจะเป็นระบบทางเดินหายใจในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยตัวที่จะมากระทบแล้วก็ทำให้ระบบเลือดระบบน้ำเหลืองมันต้องทำงานนะต้องมีปฏิกิริยาทำงานตอบสนองเนี่ย ก็จะเกิดจาก การมีพิษ เข้ามาร่างกาย พิษนั้นเนี่ยมาทำให้ระบบเลือดน้ำเหลืองผิดปกติแล้วก็ส่งผลให้เกิดโรคต่างๆที่เกิดจากพิษมากระทำ นะก็จะถูกเขียนไว้ในคัมภีร์ตักกศิลา เรียกว่าไข้พิษไข้กาฬต่างๆทีนี้ไข้พิษไข้กาฬต่างๆที่แสดงออก โดยเรื่องของทางเดินหายใจ ก็จะมีอยู่2ตัว ที่สำคัญเขาเรียกไข้หวัดน้อยกับไข้หวัดใหญ่ นะไข้หวัดน้อยก็มีอาการหวัด น้อยไข้น้อย พอเป็นไข้หวัดใหญ่ก็จะมีอาการหวัดเยอะไข้เยอะน้ำมูกตกเยอะ อันนี้ก็จะไม่ค่อยเหมือน 100% กับ ในทางการแพทย์ แผน ปัจจุบันนะในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเราจะพบว่า ไข้หวัด ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อไวรัสหวัดซึ่งมีอยู่หลายสายพันธุ์เป็นพันสายพันธุ์นะครับ มันจะทำให้เป็นหวัดเยอะหวัดเยอะคือน้ำมูกเยอะ นะคัดจมูกน้ำมูกเยอะนะแต่ไข้ต่ำไข้ต่ำๆแล้วก็แค่ครั่นเนื้อครั่นตัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นไข้หวัดใหญ่ ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ซึ่งก็มีอยู่ไวรัสไข้หวัดใหญ่ A ไวรัสไข้หวัดใหญ่ B แล้วก็จะมีสายพันธุ์ใหม่อะไรก็ตามก็จะมีอยู่ 4-5 ตัวที่จะเจอได้บ่อยๆมันจะทำให้อาการหวัดน้อย แต่ไข้จะหนักไข้จะสูงแล้วก็จะปวดเนื้อปวดตัวมากอันนั้นก็จะเป็นการจำแนกตาม ชนิดของเชื้อนะครับแต่เชื้อในทางการแพทย์แผนไทยไม่มี สิ่งที่เข้าไปกระทำเหมือนเชื้อโรคนั้นเขาเรียกว่าพิษ พิษนะครับซึ่งคำว่าพิษเนี่ย ถ้าเกิดจะเป็นในเชิงบาลีสันสกฤตเนี่ยมันก็มาจากคำว่าพิษะพอพานสระอิสรสีเนี่ยมันก็เหมือนวอแหวนสระอิสรสีวิสะ ซึ่งเดิมเนี่ยเราเรียก ไวรัสว่าวิสา นะก็คือพิษนั่นเองนะฮะซึ่งคำว่าไวรัสในภาษาละตินก็แปลว่าพิษนะก็แปลว่าพิษเหมือนกันเพราะมันก็คือเหมือนพิษชนิดหนึ่งการที่ คนโบราณแพทย์แผนไทยแต่ก่อนเรียก โรคที่ทำให้เกิด อาการเหมือนโรคติดเชื้อเนี่ยเขาก็เรียกว่ามีพิษ ก็เรียกว่าไข้พิษแล้วไข้พิษพวกนี้มันไปกระทบภาวะแทรกซ้อนต่อหัวใจตับไตปอดลำไส้นะหรือสมองไปไว้สำคัญสำคัญ ธาตุดินสำคัญสำคัญ เขาก็เรียกว่าไข้กาฬนะมันก็เลยมีคำว่าไข้พิษไข้กาฬอยู่ด้วยกัน แล้วไข้พิษไข้กาฬก็จะมีอาการที่แตกต่างหลากหลายไปเพราะว่ามันเกิดขึ้นหลายๆลักษณะแต่มันจะไปกระทบต่อระบบเลือดระบบโลหิต ไอ้คำว่าระบบเลือดระบบโลหิตมันก็คือคำว่า immunology หรือระบบภูมิคุ้มกันของการแพทย์แผนปัจจุบันนั่นเอง เพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรามันจะมี เม็ดเลือดขาวที่อยู่ในเลือดนะเม็ดเลือดขาวที่อยู่ในเลือด แล้วก็เม็ดเลือดขาวที่ออกนอกเส้นเลือดนะอยู่ในน้ำเหลืองออกมานอกเส้นเลือดมาจับเชื้อโรคกินตามเนื้อเยื่อด้วยนะหลังจากนั้นเนี่ยน้ำเหลืองที่มันอยู่ในเลือดที่มันซึมออกมาอยู่ในเนื้อเยื่อคนเราเนี่ยมันก็เหมือนกับมันเดินย่ำป่าไปแล้วนะเดินไปแล้วเนี่ย นะก่อนที่มันจะกลับคืนดูดซึมกลับเข้าสู่กระแสเลือดใหม่เนี่ยมันก็จะต้องถูกดูดรวมกันไปอยู่ในท่อหนึ่งก่อนเรียกว่าท่อน้ำเหลือง พอท่อน้ำเหลืองนี่เคลื่อนถ้าจะเคลื่อนกลับไป เข้าเส้นเลือดเนี่ยมันจะเข้าเลยไม่ได้มันจะเคลื่อนไปปุ๊บมันจะผ่านสถานีกรองน้ำเหลืองเป็นระยะระยะไอ้สถานีกรองน้ำเหลืองก็คือทำให้น้ำเหลืองมันสะอาด ปราศจากเชื้อโรคปราศจากสิ่งที่ไม่ดี ไอ้สถานีกรองตรงนี้เขาเรียกว่าต่อมน้ำเหลืองนะต่อมน้ำเหลืองก็จะมีเป็นระยะพอกรองได้ดีปุ๊บ น้ำเหลืองเหล่านี้ที่ผ่านไปทางหลอดน้ำเหลืองเนี่ยก็จะไปเข้าสู่เส้นเลือดดำใหญ่ที่เรียกว่าเวนาคาวาแล้วเลือดดำใหญ่ก็จะนำเลือดเข้าสู่หัวใจแล้วก็สูบฉีดไปที่ปอดเพื่อฟอกแล้วก็จากปอดก็กลับมาที่หัวใจซีกซ้ายแล้วก็บีบไปเลี้ยงทั่วร่างกายวนเวียนอย่างนี้เม็ดเลือดขาวจึงมีทั้งที่อยู่ในระบบน้ำเหลืองก็คือข้างนอกเส้นเลือดแล้วก็อยู่ในเส้นเลือดนะฮะอันนี้ก็เป็นปฏิกิริยาทางภูมิคุ้มกันของร่างกายแต่ในทางการแพทย์แผนไทยก็จะไม่ได้พูดรายละเอียดตรงนี้ชัดเจนแต่ก็จะพูดว่ามีระบบเลือดน้ำเหลืองถูกกระทำถูกกระทบทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนองและเวลาจะทำการรักษาโรคที่เกิดจากพิษมากระทำที่เรียกว่าไข้พิษไข้กาฬต่างๆเนี่ย นะโดยเฉพาะกลุ่ม ที่มีอาการหนักแล้วก็มีอาการจนแสดงอาการออกมาให้เห็นทางผิวหนังเป็นผื่นเป็นปื้นเป็นจ้ำเลือดเป็นรอยโรคทางผิวหนังเนี่ยเขาก็จะจัดเป็นกลุ่มแรกของกลุ่มไข้พิษไข้กาฬต่างๆเรียกว่ากลุ่มไข้พิษไข้กาฬนะครับ ซึ่งการรักษากลุ่มนี้นะชัดเจนว่าเกิดจากการติดเชื้อที่ทำให้เกิดอันตรายได้มากเพราะมันกระทบระบบเลือดน้ำเหลืองจนผุดออกมาให้เห็นทางผิวหนังการรักษาของเขาก็จะเริ่มต้นจากการกระทุ้งพิษไข้ออกมา ไอ้การกระทุ้งพิษไข้นี่แหละ นะเป็นการทำให้พิษอยู่ในเนื้อเยื่อคนเราไม่ได้ เนื้อเยื่อคนเราก็เรียกว่าธารณธาตุนะธารณธาตุก็คือธาตุที่สร้างขึ้นมาซึ่งอาจจะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟก็ได้ มันเข้าไปอยู่ในตัวเนื้อเยื่อเราไม่ได้ มันจะถูกขับออกมาอยู่ในกระแสเลือดเขาเรียกกระทุ้งพิษไข้พอขับออกมาสู่กระแสเลือดปุ๊บในกระแสเลือดเนี่ย มันจะมีเม็ดเลือดขาวและระบบการทำลายสิ่งแปลกปลอมเยอะกว่านอกกระแสเลือดเพราะฉะนั้นพอมันถูกขับออกมาในกระแสเลือดปุ๊บมันก็จะถูกลุมทำลาย ก็เป็นการกำจัดพิษหรือกำจัดเชื้อโรคนะโดยระบบเลือดที่เข้ามาทำลายในระบบ โลหิตของเรานะอันนี้ก็ เป็นนกลไกที่เรียกว่า กระทุ้งพิษไข้นะครับก็หมายถึงกระทุ้งก็คือขับออกมาไว้ในเลือดเพื่อให้ระบบเลือดระบบน้ำเหลืองเนี่ยเข้าไปกำจัดมันได้นะครับทีนี้เราจะเห็นเลือดขาวส่วนใหญ่มันอยู่ในกระแสเลือดเนี่ยเม็ดเลือดขาวที่มันออกมากำจัดตามเนื้อเยื่อมันไม่มากนัก เพราะเม็ดเลือดขาวชนิด B เซลล์กับ ส่วนที่ ลุยกับมันเลยนะลุยกับมันตัวต่อตัวได้เลยเขาเรียกว่า T เซลล์เป็น natural killer cell เขาเข้าไปกำจัดมันอันนี้ก็คือระบบภูมิคุ้มกันร่างกายที่ไม่ว่าเชื้อโรคชนิดไหนเข้ามามันก็จะทำได้ ครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังถึงกลไกของการที่จะเกิดการติดเชื้อนะครับว่าเชื้อโรคเข้าไปยังไงหรือถ้าในทางแพทย์แผนไทยก็เรียกว่าพิษทำไงทำหน้าที่ยังไงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ